ยกสูงๆ มันค่อยเส้นน้อย
นี่ไงขึ้นมาแล้วแม่ ขึ้นมาแล้ว บุ๊บบุ๊บขึ้นมาแล้ว เป็นเส้นดีมาก โอ้ย
นี่เขาก็ตักลัดมัน
เออ
ต้องตักออกให้เบิด บ่เบิดมันก็พาหมูมุน
ชึบ โอ้โห
สวยสวย สาวขึ้นให้ดู
เป็นเส้นอย่างดี
ใส่เลือดไก่
เอาใส่ในนี่ค่ะ
เรียบร้อยค่ะ